สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา จัดประชุมรับฟังความคิดเห็นจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องณโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลกรุงเทพประทุมวัน เพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การคุ้มครองผู้บริโภคระยะที่ 2 พ.ศ. 2566 ถึง พ.ศ. 2570 ให้ครอบคลุมทุกภาคส่วน โดยภายในงานมีการนำเสนอผลสำเร็จของโครงการระดับกลยุทธ์จาก 10 โครงการต้นแบบ พร้อมเวทีแสดงความคิดเห็นจากผู้เข้าร่วมกว่า 100 คน และสรุปผลวางแผนแนวทางการดำเนินงานในอนาคตต่อไป
วันนี้นะคะก็จะเป็นโครงการ ทบทวนแผนยุทธศาสตร์ของสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคนะคะในระยะที่2ก็ได้เชิญภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็คนที่เกี่ยวข้อง มาให้ความคิดเห็นนะคะเป็นการจัด focus group แล้วก็ think tank นะคะเพื่อ แจ้งให้ทุกคนทราบว่าตอนนี้ เรามีทำโครงการเพื่อปรับแผนยุทธศาสตร์ ถ้าใคร มีข้อมูลหรืออยากจะเพิ่มเติมหรือจะช่วยแนะนำให้เรานำแผนต่างๆเนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับงานของเรานะคะที่จะมีการวิเคราะห์ในการทำแผนต่างๆเนี่ยนะคะก็ ให้ทุกภาคส่วนนำเสนอมาค่ะเราก็จะรับความคิดเห็นแต่ละท่านไปทำวิเคราะห์ภาครัฐก็จะมีสำนักนายก สำนักงานอย.นะคะแล้วก็กสทช.ทุกภาคส่วนนะคะที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคแล้วก็ประชาชน ที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคนะคะและทุกคนที่มาวันนี้ก็ให้ข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งปีถัดไปนะคะเราก็คิดว่าการปรับปรุงเขาเรียกว่าการปรับแผนยุทธศาสตร์เนี่ยจะทำให้การคุ้มครองผู้บริโภคมีประสิทธิภาพมากยิ่งค่ะด้านอาจารย์มีอะไรไหมคะ
ก็วันนี้ก็เป็นการนำเสนอผลในการลงพื้นที่ทั้ง 5 ภูมิภาคครับในแต่ละภูมิภาคของประเทศ แล้วก็นำเสนอข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่จะนำไปสู่เรื่องของการปรับปรุงเรื่องทบทวนแผนนะครับว่าจะมียุทธศาสตร์แบบเดิมใน 2 ประเด็น คือการคุ้มครองผู้บริโภค แล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำหรือว่าจะเพิ่มเติมอะไรข้อมูลที่จะเพิ่มให้มันทันสมัยกับข้อมูล แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของสังคมพฤติกรรมผู้บริโภคครับแล้วก็มีผู้ให้ความคิดเห็นในประเด็นต่างๆ ก็ตอนช่วงเช้าก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิเกี่ยวกับเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภค ส่วนช่วงบ่ายเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นในเรื่องของ ภาคีเครือข่ายทั้ง 26 เครือข่ายรวมถึงภาคประชาชนด้วยครับ
โครงการนี้นะคะก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคนะคะจะทำให้คนถูกหลอกน้อยลงมิจฉาชีพก็อาจจะลดน้อยลงหรือช่องทางการติดต่อก็จะเร็วขึ้นสำหรับการร้องเรียนนะคะเราก็คาดหวังว่าในอนาคตเราจะมี one stop service สำหรับในการแจ้ง หรือข้อร้องเรียนต่างๆนะคะจะได้มีการตอบสนองให้เร็วขึ้น